ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้ไปเฮ็ดมามื้อนี้เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องเอฟซีกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาที่จะถึงนี้ มากด้วยโชคลาภ เป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้มีเงินใช้หนี้ใช้สินค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ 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 เดี๋ยววันอาทิตย์ที่จะถึงเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีเนาะค่ะ จังหวัดสระแก้ว อรัญประเทศ เจอกันได้เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาจะไปทำบุญลงถ้ำนาคา ตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ 34 รายชื่อเนาะค่ะ ที่ร่วมทำบุญอาทิตย์ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ ค่ะ ประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีหยังให้พี่น้องนอกจากพาพี่พาน้องเนาะค่ะ เบิ่งความสวยงามตามวัดวาอารามเนาะค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง จงเชื่อในบุญกุศล คนเฮาคิดดีทำดี ได้ดีอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ไปธนาคารมาเนาะค่ะพี่น้อง เอาเงินกระปุกออมสินเนาะค่ะ ไปฝากเงินเหรียญเนาะค่ะพี่น้อง ก็เพื่อที่จะนำเงินเนาะค่ะ ไปทำบุญอาทิตย์ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ ข้อยก็คิดว่ามันมีอันเครื่องนับเหรียญพี่น้อง อยู่ธนาคารออมสิน มันเป็นธนาคารน้อยเนาะ อยู่ตลาด ตะลิโตนพี่ๆพนักงานเนาะค่ะ ที่นับเหรียญให้ข้อย แต่ข้อยก็นับไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็แยกเหรียญให้เพิ่นแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เหรียญกะต่าหนึ่งอะ พากันนับกะเกือบเป็นชั่วโมงอะ ตะลิโตนเขาเจ้า ไปไสก็สร้างแต่ตำนานละข้อย กินเค้กพี่น้อง กินชา กินกาแฟก่อน เมื่อย แดดก็แดด หน้าหนาวก็บ่ค่อยหนาวเนาะค่ะ อยู่ชลบุรีค่ะพี่น้อง ก็ 34 รายชื่อเนาะค่ะพี่น้องนะ เว้าติดเว้าขัดอยู่ 34 รายชื่อเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอธิษฐานจิตให้พี่น้องเอฟซีอย่างแน่นอนเนาะค่ะ บางท่านก็ว่า งวดที่จะถึงนี้คุณเจี๊ยบจะให้แนวทางโชคลาภบ่ เจี๊ยบกะตอบบ่ได้เนาะค่ะ แล้วแต่บุญสัมพันธ์ แล้วแต่บุญวาสนาที่เฮาสร้างเฮาเฮ็ดร่วมกันเนาะค่ะ ให้ก็คือให้ ได้ก็คือได้เนาะค่ะ คนชื่อเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง ว่าบ่ให้ก็คือบ่ให้ บางท่านก็ทักเข้ามาว่าขอแนวทางโชคลาภ พอเจี๊ยบบอกว่าบ่ให้ ก็บอกว่าทำบุญจักบาทจั่งสิได้เลขนำเจ้า อย่าเว้าแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้อง มันเป็นการบ่ให้เกียรติผู้อื่น แล้วก็บ่ให้เกียรติเจ้าของเนาะค่ะ คนชื่อเจี๊ยบให้ฟรีค่ะพี่น้อง ให้ด้วยจิตเมตตาค่ะพี่น้อง ให้ด้วยแบบอยากให้พี่น้องมีโชคมีลาภอีหลี แต่กะทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลแล้วกะดวงของเฮาเนาะค่ะ หลักๆกะเรื่องบุญเนาะค่ะ เฮ็ดบุญหลายๆค่ะพี่น้อง สโลแกนช่องเฮาเนาะค่ะ ก็คือทำบุญจั่งสิถืกเลขเนาะค่ะพี่น้อง อยากรวยให้ทำงาน อยากถืกเลขก็ให้ทำบุญค่ะพี่น้อง ง่ายๆค่ะ เข้าใจง่ายๆ บ่ได้มีหยังลึกลับซับซ้อนเลย การที่คนจะถืกเลขอะ จิตเมตตาให้กันค่ะพี่น้อง อิหยังสิสู้คำว่าอภัยทาน สับสนเบิดมื้อละมื้อนี้ ม่วนมันหล่นแล้ว บ่หาเว้าเด้อ วิเศษอีหยังล่ะ บ้าบ่ ไปเฮ็ดช้อนตกบ่ ไปเอาให้ก็บ่ ขอใหม่ก็ได้เด้อ เขาบ่ว่าดอก เวลาช้อนเนาะพี่น้อง ซื้อเค้กซื้อกาแฟก็เบิดเป็น 200 ก็ประมาณนั้นล่ะเนาะค่ะพี่น้อง ก็น้อมอนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ กับพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่ร่วมปัจจัยเนาะค่ะ ในการทำบุญวันอาทิตย์เนาะค่ะ ในการทำบุญสร้างท่านปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา แล้วก็สร้างเมรุเผาศพเนาะค่ะ ตามกำลังของเฮาค่ะพี่น้อง มี 5 บาท 10 บาทก็สามารถร่วมทำบุญได้เนาะค่ะพี่น้อง บางท่านก็สอบถามมาว่าทำบุญเท่าใด เท่านั้นเท่านี้ บ่มีเท่าใดเนาะค่ะ บาทหนึ่งก็มีคุณค่าเนาะค่ะ เงินบาทของแต่ละคนมันมีค่าบ่ส่ำกันเนาะค่ะ สำหรับคนที่มีฐานะก็อาจจะมีค่าระดับหนึ่ง แต่สำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำมันก็ค่อนข้างที่จะมีค่าเนาะค่ะ แม้แต่ทำบุญบาทเดียวซื้ออิฐหินปูนทรายก็ถือว่าได้บุญแล้วเนาะค่ะพี่น้อง จิตใจค่ะพี่น้อง บ่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังเงินเนาะค่ะ ขึ้นอยู่กับกำลังแบบกำลังใจ จิตใจของเฮาที่อยากแบบทำบุญสร้างบารมีจริงๆ เนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้น เพิ่มหวานบ่ น้ำตาลตกบ่ได้เด้ข่อย น้ำตาลตกละอารมณ์สวิง วันนี้ไม่ได้กิน อันนี้มีคนเลี้ยงชาเขียวแล้วไม่ได้กิน ไม่ได้กินแบบเสียตังค์อ่ะ เจี๊ยบจะกินคู่มื้อเนาะค่ะพี่น้อง กินชามื้อใดบ่ได้กินชานี่ อารมณ์จะบ่แจ่มใสปานใด มันจะเป็นขาดๆ เกินๆ อยู่ เป็นบ่ส่วง มื้อนี้ก็น้อมอนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ กับพี่คนหนึ่งเนาะค่ะ ที่ร่วมปัจจัยเนาะค่ะ ในการที่ให้ปัจจัย บ่แม่นร่วม ขออภัยพี่น้อง เว้าติดเว้าขัดอีกแล้ว เบิ่งแหม ในการเลี้ยงน้ำมื้อนี้เนาะค่ะ ชาเขียว ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ รวมถึงค่าน้ำมูกน้ำมันในการเดินทางไปทำบุญเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้เจี๊ยบมาเนาะค่ะ ร่ำรวยค่ะ งวดนี้ งวดที่แล้วส่งให้เจ้าก็ยังบ่ซื้อเนาะ <laughs> กะบางเทื่อก็อันนั้นล่ะพี่น้อง ส่งให้ ถ้าบ่มีดวงอีหลีก็บ่ได้ อยากได้อันใหม่อ่ะ ป๊า ป๊าเอาอันใหม่ได้ไหม กินไม่ลงอ่ะ มันจินตนาการสูง เพราะมันหล่นพื้นแล้วมันก็กินไม่ได้ ขออันใหม่ได้ไหม ขอได้ กันเองนะ ก็นั่นล่ะพี่น้อง ทักทายยามบ่าย เดี๋ยวจะพาไปทำบุญเนาะค่ะ กับท่านปู่องค์ดำวัดท่อใหญ่เนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะ บางเทื่อกะเจี๊ยบก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะค่ะพี่น้อง เอาความขยันพี่น้อง ข้อยขยันข้อยก็ลงคลิป ข้อยขี้คร้านข้อยก็บ่ได้ลงเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยก็เป็นคนแบบนี้ล่ะ ถ้าแม่นคนอื่นผ่านกฎสร้างรายได้นี่ คือสิลงคลิปมื้อละ 10 คลิป แต่ข้อยนี่เอาฤกษ์แบบฤกษ์สะดวกของข้อยเลยแหละ เอฟซีบางท่านก็ถามเข้ามาว่าเฮ็ดจั่งใดหน้าคือใสแท้ สบู่นกแก้วค่ะ บูชาเอาอยู่วัดอย่างดีเด้ สบู่นกแก้วนี่ พุทธคุณ พุทธคุณพร้อม <laughs> ต้องหัวขวนเนาะ <laughs> ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง งวดบางหันกับบางท่านก็สอบถามว่าได้หลายบ่ มีโชคมีลาภโน่นนั่นนี่เนาะค่ะพี่น้อง สามโตบนล่างแค่นั้นล่ะพี่น้อง จักน้อยจักหลายล่ะ ตามนั้นล่ะ งวดนี้ก็สามโตอยู่ดี เพราะว่าท่านปู่บอกว่า ขออันเท้าความแหน่เนาะค่ะพี่น้อง อันคลิปอันอิหยังก็ สำนักอิหยังนะ สำนักอิหยังก่อนนะ สำนักสงฆ์ปราสาทพรหมบารมีหลวงปู่หงส์เนาะค่ะ ผู้ใดได้ติดตามคลิปเนาะค่ะพี่น้อง ท่านปู่นาคราช เพิ่นให้มา 43 เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ต้องฟังเนาะค่ะ อุดหูไว้ อันนี้เว้าให้พี่น้องผู้เพิ่นมีความเชื่อความศรัทธาต่อท่านปู่นาคราชเช่นเดียวกันกับเจี๊ยบเนาะค่ะ ท่านปู่เพิ่นให้ 43 ค่ะ คลิปที่เจี๊ยบอธิษฐานจิตในถ้ำเนาะค่ะ แล้วก็บารมีหลวงปู่หงส์เนาะค่ะ ขอเพิ่งบารมีหลวงปู่หงส์ แล้วก็น้องกุมารปู่ย่านาคราช เทวดาผู้เพิ่นรักสมรักษาอยู่หั่นล่ะพี่น้อง ขอไว้สามงวดเนาะค่ะ งวดแรกเพิ่นให้ 43 ก็ถือว่าแม่นค่ะพี่น้อง แม่นเลยแหละ บางท่านก็ว่าเจ้าฮู้ได้จั่งใดคุณเจี๊ยบว่าเพิ่นให้ 43 อันนี้ก็ผีบ้าผีบอเนาะค่ะ ก็เหมือนมีพรายมากระซิบหั่นล่ะ บอกให้ซื้อ 43 ซื้อเดี๋ยวมันก็ออกเอง ตามนั้นล่ะ คนมีบุญพี่น้อง ถ้าเฮาบุญพร้อมบารมีพร้อม หลับหูหลับตาซื้อเลขหยังมันก็ เบิ่ง มันก็ถืกพี่น้องเบิ่ง เว้าบางเทื่อข้อยเว้าข้อยก็หลงคำเว้าเจ้าของ บ่มีหยังดอก เสียงเพลงมันกรอกหู บางเทื่อเว้าก็หูไปฟังเพลงก็ลืมล่ะ มื้อนี้ได้กินฟรีเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับเค้กแล้วก็ชาเขียวเนาะค่ะ ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภนำหั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นซอยค่าน้ำมันแล้วก็เลี้ยงชา เอา มื้อแลงมีประเทศลาวบ่ สิหาวนอนแล้วเด้บาดพี่น้อง บ่มีแนวทาง บ่มีหยังให้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าถึงเวลาเดี๋ยวข้อยก็ให้เองเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอเว้าอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง คนเฮาบางเทื่อนี่มันก็แปลกเนาะค่ะพี่น้อง เวลาบอกบุญไปบ่อยากเฮ็ด แต่เวลาใกล้ๆมื้อหวยออกนี่ทักมาดีจัง ข้อยให้ได้ก็ตามกำลังบุญ แต่ให้เจ้าไปย้อนเบิ่งสถิติที่ข้อยให้หวยเด้อ จักแม่นบ่แม่น ก่อนที่จะคอมเมนต์หยังเนาะค่ะ ข้อยบ่มีหยังดอก ข้อยอยากหัวขวัญ จักเอาคำเว้ามาแต่ทางใดกัน มาคอมเมนต์ผู้นั้นผู้นี้ แต่บางคนบางท่านน่ะ จะให้ใช้ชีวิตถืกใจคนทุกคนเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะ คนเฮา อภัยทานให้กันค่ะ เมตตาให้กันค่ะพี่น้อง จงคิดเสียว่าเฮาจะใช้ชีวิตให้ถืกใจทุกคนก็บ่ได้ สิให้คนอื่นมาใช้ชีวิตถืกใจเฮามันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้อง จงตระหนักแค่แบบเรื่องบาปบุญคุณโทษพี่น้อง จงเชื่อในกฎแห่งกรรม ว่าผู้ใดเฮ็ดกรรมใดก็ย่อมได้กรรมนั้น บ่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วเนาะค่ะพี่น้อง ใช้ชีวิตให้มีความสุข ตราบใดที่เฮายังมีลมหายใจอยู่ ใช้ชีวิตให้มันเป็นบุญกุศล สร้างบารมีให้ตนเอง ตราบใดที่เฮายังมีลมหายใจอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง เสร็จจากนี้ก็ทำบุญต่อค่ะ บ่มีหยังดอกชีวิตข้อย เอาง่ายๆอะ 70 เปอร์เซ็นต์อยู่วัด เพราะว่าบารมีเทวดา ปู่ย่านาคานาคี องค์เทพเทวา ปู่ท้าวเวส ปู่พญายักษ์เนาะค่ะ ตามสถานที่ต่างๆ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเมตตาจ่ายเงินเดือนให้ข้อย หลักๆ ข้อยก็อยู่วัด 70 เปอร์เซ็นต์อยู่วัดค่ะพี่น้อง อีก 30 เปอร์เซ็นต์ก็อยู่หม่องเฮ็ดงาน ใจมันไปพี่น้อง บางท่านก็มีบางคอมเมนต์เนาะค่ะ แต่ก็อาจจะบ่ได้ยกมาเนาะค่ะ เดี๋ยวก็มื้อนี้ว่างแน่ก็จะตอบให้เนาะค่ะพี่น้อง บางคอมเมนต์เนาะค่ะ บอกว่าเจี๊ยบเป็นแม่ญิง ปฏิบัติส่ำใดก็สู้ผู้ชายบ่ได้ อันนี้มันเป็นความคิดแบบของเจ้าเนาะค่ะพี่น้อง อย่าเหยียดเพศแม่นล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าข้อยบ่อันนี้อีหลี ข้อยให้เลขบ่ขนาดนี้ดอก ให้ไปเบิ่งสถิติเอา ให้ติดตามชีวิตข้อย บ่ว่าแม่ญิงผู้ชายก็สามารถบรรลุธรรมได้ ถ้าจิตใจเฮามันเป็นบุญกุศล อย่าเหยียดเพศแหม กำปั้นซกหน้ามัน พวกนี้ ข้อยเป็นคนแบบนี้ล่ะพี่น้อง ข้อยเป็นคนปากตรงๆ คิดจั่งใดข้อยก็เว้าจั่งซั้นล่ะ บ่พอใจก็คือบ่พอใจ คนอย่างข้อย บ่มานั่งตอแหลให้มันเมื่อยดอก ตอแหลไปตอแหลมา ตายไปก็สิได้กินน้ำอยู่นรกน่ะ น้ำกระทะทองแดงฮ้อนๆ น่ะ ผู้ใดมักนินทาว่าร้ายเว้าพื้นคนอื่นน่ะ ประมาณนั้นล่ะ ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องทุกๆ คนเนาะค่ะ ที่ให้กำลังใจ บางท่านก็เป็นห่วงในการเดินทางนู่นนั่นนี่ เจี๊ยบกะ ปกติแล้วเจี๊ยบทำบุญมานี่จะ 10 ปี เจี๊ยบกะไปไหนมาไหนผู้เดียวเนาะค่ะ เพราะว่าท่านมัคทายกเพิ่นกะ เฮ็ดงานบริษัทเนาะค่ะ เพิ่นก็มีหน้าที่การงานของเพิ่นที่ต้องรับผิดชอบ เพิ่นบ่ได้มีเวลาหรือว่าอาชีพอิสระเหมือนเจี๊ยบเนาะค่ะ นอกจากวันอาทิตย์เนาะค่ะ จั่งสิมีเวลาไปนำกันเนาะค่ะ บางเทื่อวันอาทิตย์ท่านมัคทายกหมู่เจ้าก็บ่ได้หยุดดอก ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณในความเมตตา บ่มีหยังให้ดอกพี่น้องเอ้ย นอกจากบุญกุศล แนวทางโชคลาภกะให้ได้ในจังหวะ บางจังหวะ แล้วก็ให้ได้ประปรายเนาะค่ะ บ่ได้ให้บ่อยคือสมัยแต่กี้เนาะค่ะพี่น้อง ด้วยเหตุผลหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ถามว่าให้แนวทางโชคลาภให้ตัวเดียวก็ให้ได้ค่ะพี่น้อง แต่การที่เฮาไปยุ่งกับคนอื่นโดยตรงเนาะค่ะ มันก็มีผลกระทบเนาะค่ะ ให้ร่างกายสังขารเฮาเจ็บไข้ได้ป่วย มันบ่มีไผหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรผู้ใดอยากให้ผู้นั้นมีอยู่มีกินดอก คู่อริของเขาอะ คู่กรรมคู่เวรของเขาอะ เจ้ากรรมนายเวรอะ เพิ่นบ่อยากให้มีอยู่มีกินดอก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะ มันก็อยู่เจตนาของเฮา ถ้าอยากให้เจ้ากรรมนายเวรของเฮาผ่อนปรนเนาะค่ะ แรงอาฆาตทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ บุญค่ะพี่น้อง ตั้งหน้าตั้งตาทำบุญแล้วก็สวดมนต์เจริญภาวนาแผ่เมตตาให้เขาเนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาเคยล่วงเกินผู้ใดในอดีตชาติ หรือว่าปัจจุบันชาติ สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ก็คือบุญค่ะ ที่จะแผ่ไปถึงเนาะค่ะ เพื่อนร่วมงานเช่นกันค่ะ เป็นกำลังใจให้อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ผู้ใดที่บ่ถือกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเขาเกลียดเขาซัง บ่ต้องไปคิดหลายค่ะพี่น้อง จงคิดเสียว่าเฮาเกิดผู้เดียว ตายผู้เดียว ก็มีเอฟซีบางท่านเนาะค่ะ ที่เพิ่นทักมาปรึกษาเนาะค่ะ ว่าเพื่อนร่วมงานอยู่ซื่อก็เกลียด อันนั้นมันเป็นตรรกะของเขาหรือว่าจิตใจของเขาเนาะค่ะพี่น้อง คนเฮาเกลียดผู้ใดเขาก็เป็นทุกข์ เขาเกลียดเฮา เขาก็เป็นทุกข์ ไฟนรกอะเผาใจเขา บ่ได้เผาเฮาเนาะค่ะ เกลียดเฮามันก็เป็นปัญหาของเขาค่ะ บ่แม่นปัญหาของเฮา บางท่านก็ทักมาถามเนาะค่ะ ว่าเป็นเรื่องอดีตชาติหรือบ่ เห็นหน้าข่อยปุ๊บ บางคนก็ว่าซังข่อย มันบ่เกี่ยวดอกค่ะ มันเป็นที่สันดานของคนคนนั้นค่ะ บ่เกี่ยวกับเวรกรรมหรืออิหยังดอกค่ะพี่น้อง อย่าคิดหลายค่ะ บุญสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ ก็ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง มาทักทายหมู่เจ้าซื่อๆ บางท่านก็ถามหาว่า เออ ข่อยบ่ค่อยลงคลิป ข่อยเอาฤกษ์ที่ข่อยสะดวกพี่น้อง ขยันก็ลง ขี้คร้านก็บ่ได้ลงข่อย ผู้ใดสิไปเที่ยวประเทศลงประเทศลาว มื้อแลงก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันอยู่วัดค่ะ ขอบคุณเอฟซีทุกๆ ท่านค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง